พี่น้องครับมื้อนี้กะมา ร้านเสริมสวยท็อปสตาร์นะครับบาร์เบอร์ร้านของ
พระพระเอก
คุณดาวนะครับ
พระเอกเพิ่นมาตัดผม
กะผ่านมาตัด ตลอดบ่มาตัดอยู่ร้านนี้ตลอด
น่าสิเกือบ20 ปีแล้วตัดประจำอยู่นี่
ตัดประจำอยู่นี่ มื้อนี้พาเพิ่นนี่มา
เพิ่นว่า ลูกสาวเพิ่นจนใหญ่
จนใหญ่
มาเห็นแล้วบัดสิเอาไปเป็นนางเอก
เสียไปเป็นนางเอก
แม่น
เอาไปเป็นนางเอกหยังนางเอกหนัง
กันนางเอก MV นี่เหรอเพลงใหม่นี่
นางเอก MV เพลงใหม่
ยังถ่าเบิ่ง มาตั้งแต่น้อยๆแต่แม่ป้อนเขาอยู่แม่
ไม่ คือมาตะดวนแท้
ไปเบิ่งเอาบาดนี้สิใหญ่ซ้ำไหน
อันนี้เส้นไร
มาสิพามาเบิ่ง
พี่น้องครับไพ่เบิ่ง
มา
นี่สวัสดีจ้าลูกสวัสดี
เนี่ย น้องน้ำหวาน
น้องน้ำหวาน
มาตัดกันแต่ มันนอนแม่อุ้มอยู่สิแม่ถึงเอานมให้กินถึงตัดผม
อัน นั้นแม่เพิ่นนะครับผู้ทางหลังนี่ก็คือพ่อเพิ่นนะครับ
พ่อนี่ก็
บ่
เขาก็มาตั้งแต่อเมริกา
ก็มาตั้งแต่อเมริกาอันไอ้บ่เคยเห็นไอ้ บ่เคยเห็นอีหล่าเทียเห็นแต่ไอ้ตัวเล็ก ไอ้ลูกสาวหล่าเพิ่น
เจ้าล่ะ
ไอ้อีหล่า เพิ่นเปิดโทรศัพท์แห้งๆนั่นน่ะ
นี่ไอ้พี่น้อง FC เบิ่งไว้ว่านางเอก ผู้ต่อไป นะครับคือน้องน้ำหวาน
น้องน้ำหวาน
เป็น คนอุดรเฮานี่
คนอุดรธานี
คันความไปหานางเอกทางคนก็เข้าเจ้าขุนเมื่อไว้นะ
เพลงนี่ก็คือเพลงคอยสาวลาวครับพี่น้อง เพลงคอยสาวลาวเพลงนี่ก็เขียนขึ้นมาโดนแล้วล่ะเขียนขึ้นมาโดนแล้วแต่ว่าตอนนี้รอตั้งแต่สายัณห์ เสียงปกตินะครับ
คันหาพระเอกบ่ได้ก็สิเอาตั้งแต่นางเอกย่างก็สิ
เอา ย่างซื่อ
ย่างลอยริมโขง
ห่วย เดี๋ยวครับที่แรกผมมองว่าให้ไผ่คนนี้มาพี่มาผู้หยังมา มาต้องถามความรู้สึกเพิ่นนำก่อนคู่ยักษ์นี่ว่าเพิ่นอยากเล่นกับนางเอกคนนี้บ่เพราะว่าเพิ่นนี่ถ้าบ่งามมันบ่เล่น
อย่าไปยืนนะไปยืนครับ
ยืนข้าง
เนี่ย
ถ้าบ่งามบ่เล่นนะครับ
มันใกล้ๆเขานี่บอกมึง กัดเขาซ้ำซา
หันบ่งามคือบ่เล่น เป็นได
งามบ่นางเอก
งามอยู่
ถึงใจบ่ ใจอยู่
ตึกใจอยู่
สิเล่นคู่ให้บ่
ไม่
คู่รุ่นพอแล้ว
อันนี้คือสิร้องครับ เพลงคอยสาวลาวพี่น้องครับ
เดี๋ยวสิหาพระเอกก่อน
เพลงประมาณว่า เฝ้าหวัง หวังว่าเธอจะกลับคืนมา ยืนพี่ยืน
เป็นเพลงที่
คอยท่า
ผู้บ่าวไทยอกหัก ผู้สาวลาว
น้ำตานองหน้า
แต่กันใส่ชุดลาวแม่นเลยเด้ สวยเลยเด้
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวหาพระเอกก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวหาพระเอกก่อนเพราะว่าเพิ่นนี่ก็เล่นมาหลายแล้ว เล่นมาหลายแล้วแต่ว่าก็อยากเล่นคู่ยุ่นบ่ อยากเล่นคู่ยุ่นบ่
ฮะ
อยากเล่นคู่น้องน้ำหวานบ่ ใจจริงเว้าตรงๆบ่ต้องฝืนความรู้สึกเนอะ
นางเอกนี่ก็ได้พี่เอา
ให้ผมถามนะมึงสักงั้นหรือสักกันมาหยังต่อ
ว่าเลย
สัก
กันมาครับ
<laughs> กันมาถามมันว่า
นางเอกนี่ก็เล่นคู่ไอ้ยักษ์ก็คือง่ายๆ
ง่ายๆใส่ถุงมือ
ใส่ถุงหูหิวหิวพระเอกไปเลย
ใส่ถุงมือ <laughs> เล่นง่ายๆนี่แหละครับ
สูงเท่าใดเลยล่ะ
162
พูดอ่ะ
162
สูงขึ้นสูงขึ้นเนาะข้าวเดียว
แสดงว่าตั้งแต่ตาจี
โอ้
ตอนนั้นนี่แหละ
นี่ ตาจีอีหลานี่คือ บ่เห็นจักเที่ย แสดงว่า
เรียนหนังสือ
ไปโรงเรียนมันไปโรงเรียน
มีแต่ พี่สายันเดินมาเห็นหน่อย
มาเห็น
ไปโรงเรียน
แต่ว่าไอ้อันนี้เห็นตั้งแต่นั่น
อู ตั้งแต่ พ่อกับแม่ตัดอยู่ร้านอหย่างอยู่
ร้านเก่า
ร้าน
ตรงทาง
แม่
เก่าในอยู่ในเมืองคุณไหม
สละ
ใช่
แม่น
อดุลยเดช
เออ
ครับพี่น้องเอาคลิปนี้สิ
รถติดๆคุณน่ะ
ให้สายันฝากไว้นะครับฝากไว้นี่คือเราจอง นางเอกคนนี้
พี่น้อง FC คอยติดตามเด้อผลงานของน้องน้ำหวาน
เพลง
เขาเรียนนาฏศิลป์พร้อมแม่นบ่
คอยสาวลาว
นะ เขาเป็นการแสดงอยู่แล้วนะ
อีหลาจะได้เรียนหลายบทอยู่ลูกกสิมีบทดราม่าแน่
นาฏศิลป์ มีงานให้หลายหลายงาน
มีการ
ตลอดไป
น้ำตาร่วงเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวติดทดสอบความสามารถนักแสดงนะครับเดี๋ยวถ่ารอฟังพี่น้องเด้อครับคอยสาวลาวครับอันนี้คือน้องน้ำหวานครับนะครับน้องน้ำหวาน
เดี๋ยวกลับมาจากพิจิตรก็สิมาใส่เสียง
ลูกสาวของ
กำลังฟื้น
เจดาวคนนี้ล่ะนะครับเอาลูกเอาหลานเนี่ยแสดงครับเป็นจังสิบ่คาตัวแพง หมายจังได
แพงกะหาให้
หาให้
ผู้ติใจ
ผู้สิใจโอ้ผู้นี่ผู้สิใจว่าร้อนๆเอาพี่น้องครับคลิปนี้เสียไว้สักนี้ครับพรคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนขอบคุณร้านตัดผมท็อปยังก็
หัวละร้อนคุณ ท็อปสตาร์
ท็อปสตาร์บาร์เบอร์นะครับอยู่ บ้านบ่อน้ำ บ้านบ่อน้ำนะครับอันนี้อยู่ใกล้ห้องอัดนี่นะที่เขาใส่
แมน
ใส่บริการเพื่อนห้องอัดอาจารย์สำริดภักดีศรีธรไปแล้วไปแล้วลูกไปดิจ้า
ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ